สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบคนส่องไพรเช่นเคยครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมนะครับมาชมการรำโชว์แกลมอนะครับของเด็กๆกลุ่มเยาวชนรักษ์ป่าโรงเรียนกาบเชิงวิทยา อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์กันครับ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับ ขออาจทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งเรื่องแกลมอเนี่ยนะครับเป็นพิธีกรรมของคนชาวกุยนะครับที่ใช้พิธีกรรมนี้ในการที่จะรำเพื่อจะ บูชาครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายนะครับแล้วก็เป็นการรำ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและที่สำคัญแกลมอเนี่ยนะครับประเด็นสำคัญที่สุดก็คือการรำเพื่อที่จะ รักษาคนไข้นะครับอย่างที่ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับเมื่อใครป่วยใครไข้ก็จะเอาต้นกล้วยกาบกล้วยเนี่ยนะครับมาตั้งนะครับแล้วก็พร้อมกับอาหารเป็นเครื่องสังเวยนะครับจากนั้นเองนะครับแม่หมอหรือแม่มอเนี่ยก็ทำหน้าที่ในการถือดาบรำรอบๆต้นกล้วยนะครับโดยจะมีอาหารตั้งเป็นเครื่องสังเวยจากนั้นนะครับแม่หมอก็จะใช้ดาบฟันลงไปที่ก้านกล้วยนะครับที่เป็นอาหาร ทั้งเครื่องสังเวยนะครับเนี่ยเป็นการตัดเวรตัดกรรมตัดสิ่งไม่ดีออกไปนั่นเองนะครับก็ทำให้คนไข้นะครับมีพลังใจนะครับกำลังกายกำลังใจนะครับแล้วก็หายนะครับนี่เป็นความเชื่อของคนชาวกุยนะครับที่มีการสืบทอดกันต่อมาอย่างยาวนานนะครับท่านผู้ชมครับจากนั้นเสร็จนะครับแกลมอก็จะร่ายรำนะครับ เพื่อที่จะเป็นการ เสริมพลังนะครับให้คนที่ป่วยนั้นมีอาการดีขึ้นนะครับที่ความเชื่อของคนชาวกุยที่สืบทอดกันมาสำหรับสถานศึกษาโรงเรียนกาบเชิงวิทยานี้ก็ได้นำเรื่องราวเหล่านี้นะครับมาบรรจุเรื่องการเรียนการสอนนะครับเด็กๆเยาวชนได้สืบทอดเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมนะครับความเชื่อที่สืบทอดกันอย่าง ยาวนานนะครับ สำหรับพิธีกรรมแกลมอเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเครื่องดนตรีนะครับมีกลองมีสีซอนะครับซึ่งก็เป็นจังหวะกันตรึมนะครับชิงฉาบพวกนี้ตีประกอบนะครับได้จังหวะร่วมกันนะครับก็ทำให้การแสดงเนี่ยนะครับมีชีวิตชีวายิ่งขึ้นนะครับสำหรับการรำแกนมอเสร็จลงนะครับก็จะเป็นการเล่นนะครับ กันตรึมนะครับทำนองกันตรึมของเด็กๆกลุ่มเยาวชนที่นี่นะครับแล้วก็จะมีการร่ายรำในท่าทางที่สวยงามนะครับอันนี้ก็ ชวนท่านผู้ชมครับชมพิธีแกลมอไปด้วยกันนะครับ
អើយអញជឿញនៅកាពីបញ្ចាំងជាតិចេញបណ្ដេញว่ามีអត់អូអើយបញ្ចរว่ามีរជោឆាញ់ឆានោះខ្ញុំមកចាញ់ជាតិว่าចេញណាតោអើយបញ្ចរว่ามีអត់អូ ชา ชาชา ไก่ปากกาซาปดา ในเงยไก่ปากกา บาซาปดา ไก่ปากกาซาปดาในเงยไก่ปากกา บาซาปดา เอ้ยในยังเอ้ยบอยบานในเงยหมด บัตรูจุมา ละ บอกเวยในเงยหมด บัตรูจุมา ปกาลุยลุลุงในเงยบางตุง ว่ากรองขนายเอ้ยปกาลุยลุลุงในเงยบางตุง ว่ากรองขนายเอ้ยบางมันจรปกาลุยในเงยบางตุง ถวายเปรีย ละ บอกเอ้ยในเงยบอกตุง ถวายเปรีย สุรินทร์ถิ่นนี้มากมีช้างใหญ่ สุรินทร์ถิ่นนี้มากมีช้างใหญ่ ทั่วแคว้นแดนไทยชอบใจได้มา ทั่วแคว้นแดนไทยชอบใจได้มา ผ้าไหมเนื้อดีร้อยสีพันลาย ผ้าไหมเนื้องามเสริมคำลือเลือ แขกบ้านต่างเมืองต่างมาเยือนเมืองสุรินทร์แขกบ้านต่างเมืองต่างมาเยือนเมืองสุรินทร์ ชา ชา เมืองงามเด่นเป็นหัตถกรรมท้องถิ่น เมืองงามเด่นเป็นหัตถกรรมท้องถิ่น ยอดภูมิปัญญาชาวสุรินทร์อนุรักษ์ไว้มานานเนา ยอดภูมิปัญญาชาวสุรินทร์อนุรักษ์ไว้มานานเนา มีปราสาทน่าชม เมืองเก่ามีปราสาทน่าชม สมเป็นเมืองเก่า ตามเมืองภูมิโกเมืองในเงา ต้องคำว่าสุรินทร์ ไหนเล่าสมคำว่าเมืองสุรินทร์ บัวเลื่อนเอ้ยเอ้ย บัวเลื่อนโกลโกล บัวเลื่อนเอ้ย บัวเลื่อนโกลโกล เจบังอาโบยเอ้ย ปองปอง ตาเอ้ย นี่เอ้ย ปองปอง อีเอ้ย บัวเลื่อนโดงแอบโดงบัวเลื่อนโดง อีเอ้ยบัวเลื่อนโดง เอ้ยโดงบัวเลื่อนโดง ตองบูนี่เอ้ย ตองบู ตาบางเอ้ย นี่เอ้ย ตองบู ว่าโลกจังเอ้ยพนา เอ้ย เอ้ย อับบานนอง บอกเมียโอ้ย เมียน้อยมันเกินบ้านชลอง บอกจำบอก เมียน้อยชลองโอ้ย อยู่ดี ช้าๆ อาเจพันธานี่โอยอาดากตุยเดีย อาเจพันธา อาดากตุยเดียกันนาโพงตรูเจียมีกันเจรกราปวงกันโพงตรูเจียมีกันเจรกราปวง ชัชชา ชัช อาบันนายน้ำเตียนไอ้จนเนียนะจากบาย เมื่อนายน้ำเตียจนเนียนะจากบาย ไตรไพรมลวดสมัยนี่ไงใจโตใจโม ไตรไพรมลวดสมัยใจโตใจโม เฮ้ยเฮ้ยจ้า อาบันนาโท อาบันนาโท อาบานาโท อาบานาโท แม่ชามนยัวโม เพลงต่อการลังแม่ชามยัวโมเพลงต่อการลัง เฮ้ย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 
ครับคงจะประทับใจกันนะครับท่านผู้ชมครับกับลีลาของเด็กๆนะครับกลุ่มเยาวชนโรงเรียนกาบเชิงวิทยานะครับที่เธอได้มาร่ายรำนะครับแสดงนะครับพิธีกรรมแกลมอนะครับซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีของชาวกุยที่สืบทอดกันมานะครับซึ่งการแสดงครั้งนี้ก็ได้นำอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะครับ กันตรึมนะครับมารำผนวกเข้ากันนะครับก็เห็นได้ว่าศิลปะของกุยเขมรเนี่ยนะครับก็ยังมีเรื่องราวที่คล้ายกันนะครับและก็สามารถนำศิลปะดนตรีมาผนวกเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะครับนะฟังแล้วดูแล้วนะครับก็น่าชื่นชมจริงๆครับ ชื่นชมโรงเรียนที่นำเรื่องราวเหล่านี้มาให้เด็กได้เรียนรู้และก็สืบทอดนะครับทำให้ชุมชนวัฒนธรรมของชาวกุยสุรินทร์ นะครับได้ ยั่งยืนตลอดไปนะครับสำหรับวันนี้คนส่องไพรต้องลาท่านไปก่อนนะครับพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ